สามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พาลูกศิษย์ลูกหาสายบุญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
มากราบปู่เนาะ มื้อนี้
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธคารวตา
พุทธคารวตา
ธัมมคารวตา
ธัมมคารวตา
สังฆคารวตา
สังฆคารวตา
สิกขาคารวตา
สิกขาคารวตา
สมาธิคารวตา
สมาธิคารวตา
อัปปมาทคารวตา
อัปปมาทคารวตา
ปฏิสันถาคารวตา
ปฏิสันถาคารวตา
โสวัจจัสสตา
โสวัจจสตา
อหังวันทา
อหังวันทา
นิสัพพทา
นิสัพพทา
เกติคารวตัง
เกติคารวตัง
สุตังไมหัง
ตังไมหัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
วายังคารวตัง
วายังคารวตัง
สุหังพรหมา
สุหังภุมมา
โยติโหอหังกา
โยติโหอหังกา
สังฆาคารวะ
สังฆาคารวะ
ปิติตัง
ปิติตัง
ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชา
ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชา
หลวงปู่ใหญ่
หลวงปู่ใหญ่
หลวงปู่พิบูล
ปู่พิบูล
ข้าพเจ้ามาขอ
ข้าพเจ้ามา
เปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดลาภ
เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภ
ในวันนี้
ในวันนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
โสสุรัญโยวสุโกอสังคโห รูปโขสเตโตโยพินภจักขุตุโสยิตังพยิยะยิตังสังฆังอเปมิ สุปิโนพันเตสักเคกาเมจรูเปจันตลิเข สุขเตสุขตังเตติสัพปัญโยปิยะ สุโกโหตุอุคเตนะตัง อุปราณอังจะจุตังจุตติ อาหังปัญโยยุติ พุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิด เปิดบุญบารมี เปิดทรัพย์บารมี เปิดเงินไหลนอง เปิดทองไหลเข้าหาตัว นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะพะกะสะ อาอะระทะมะอะอุอะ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 อู อธิษฐานขอแล้วก็ดอกไม้ไปวางเลย จากหลวงปู่ใหญ่เนี่ย ต้องการสิ่งใดอธิษฐาน เดี๋ยวเย็นนี้ได้ฝัน นี่แหละที่พามา คือเป็นคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่นี่แหละ ได้ร่ำเรียนของเพื่อนจบมาเบิดแล้วเพื่อนให้ ใบลานไปชุดหนึ่ง ของหลวงปู่นี่ ก็เลยได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพื่อน ที่ไปสร้างวัดสร้างวาก็ได้จากเพื่อนเบิดนั่นแหละ ช่วยมนุษย์ช่วยคนเนาะ สาธุสาธุเนาะ ขอให้ทุกคนได้มาสถานที่อย่างนี้ วัดพระแท่น วัดหลวงปู่พิบูลเนาะ ขอให้ทุกคนได้เห็นได้ประจักษ์อธิษฐาน ขอสิ่งที่เป็นโชคลาภ สิ่งที่ปรารถนาในสถานที่อย่างนี้ คือมันเป็นคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์เนาะ มันก็ทุกสิ่งทุกอย่างได้มาเปิดตรงที่นี้จะสำเร็จเนาะ การเงินทุกอย่างที่ได้มาขอ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่พระเกจิอีสานเนาะ ก็มีท่านในนามสุดยอดของพระเกจิอีสานก็คือหลวงปู่พิบูลบ้านแดงเนาะ ใครจะได้รู้จักก็ได้พิมพ์เข้าไปใน YouTube ว่าประวัติของหลวงปู่พิบูลก็จะได้เห็นหมดเนาะ ประวัติของท่านก็มีมาบอกหมดเป็นมายังไง วัดท่านที่สร้างไว้นะ ต่อเนื่องมาจากลูกศิษย์ลูกหา เป็นวัดที่ใหญ่ สร้างได้เก่าแก่ใหญ่ เดี๋ยวจะพาได้ไปชมกุฏิหลวงปู่เนาะ ที่เพิ่นสร้างไว้แต่แรกๆ เนาะ หลวงปู่เฮาอยู่นี่ วัดพระแท่นนี่ หลวงปู่ตั้งแต่สมัยแรกๆ ขอให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกับอธิษฐานตรงนี้ ตรงพญานาคคู่เนาะ มังกรคู่ พญานาคคู่ ปางไสยาสน์ อินทรี ครบอยู่แถวนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกครั้งหนึ่งเนาะ หลายสถานที่ ตรงนั้นก็คือเป็นสถานที่เก่าแก่เพิ่นได้บูรณะใหม่ด้านนั้น ทุกคนจงประจักษ์กับหลวงปู่ก็อยู่เทิงหัวนี่ละ เพิ่นสร้างไว้บักใหญ่เนาะ ทุกคนได้เบิ่งได้ สาธุสาธุเนาะ ให้ทุกคนได้เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภ สถานที่อย่างนี้ สาธุ สาธุ สาธุ